กดแชร์หนึ่งแชร์แล้วพิมพ์ว่าปู่พารวยมา กดแชร์หนึ่งแชร์แล้วพิมพ์คำว่าปู่พารวยเดี๋ยวหนึ่งแบ่งปันแนวทางรัฐบาลไทยให้ ถ้าเข้ามาแล้วช่วยหนึ่งกดแชร์นะคะ แต่จริงปีแต่จริงรายปีงวดที่แล้วบนล่างเห็นไหมบอกเลยว่าของจริงนะคะในกลุ่ม วี ไอ พี รายปี แต่ในแต่รัฐบาลไทยอ่ะหนึ่งยังหนึ่งลงอันหนึ่งจะบอกก่อนนะกลุ่ม วี ไอ พี ปกติกับกลุ่ม วี ไอ พี รายปีต่างกันยังไง อันดับแรกเลยหุ้นลงให้เหมือนกันทั้งสองห้องเลยค่ะ ลงให้เหมือนกันทั้งสองแบบ วี ไอ พี ปกติและ วี ไอ พี รายปีได้หุ้นเหมือนกันหุ้นเช้าหุ้นบ่ายและหุ้นดึก ฮานอยลงให้เหมือนกันค่ะฮานอยและลาวลงเหมือนกันเลย ต่างกันที่ วี ไอ พี ปกติจะไม่ได้เลขอาจารย์ จะไม่ได้เลขธูปจะไม่ได้เลขปิงปอง วี ไอ พี รายปีกับ วี ไอ พี ปกติรัฐบาลต่างกันยังไง รัฐบาล ได้ค่ะ <laughs> จะบอกนะ บางคนก็พิมพ์รวยหนึ่งมาแต่ยังไม่พร้อมโอน คือความพร้อมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่พร้อมยังไม่ได้โอน แล้วจะมาโอนตอนที่พร้อมก็ได้ เราไม่ได้ซีเรียสนะคะ แต่ว่าถ้าเต็มเราก็จะแจ้งว่าขอเป็นวันพรุ่งนี้ได้ไหมรอตอนหนึ่งไลฟ์อะไรประมาณนี้ถ้าน้องมันแจ้ง ถ้าเต็มนะคะ น้องมันจะแจ้งอยู่แล้วเนาะ พูดต่อนะ รัฐบาลไทย วี ไอ พี รายปีจะได้เลขก่อน วี ไอ พี ปกติ รัฐบาลไทยเลขอาจารย์ลงให้ไปตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ และลงเลขสูตรไปแล้ว รอลงเลขธูปปู่วันนี้นะคะ ส่วน วี ไอ พี ปกติเราจะลงเลขธูปปู่วันที่ ยี่สิบเก้า ลงเต็มทั้งหมดก็จะประมาณ ตามมาปีกว่าแม่เพิ่งอ่านแชทวันนี้จริงๆเหรอน้องหนึ่งขอโทษนะคุณเกตมณีช่วงที่คุณเกตมณีตามหนึ่งอาจจะเป็นช่วงที่คนดูเยอะมากๆหลักหมื่นหรือหลักแสนคนเนาะเมื่อหลักหมื่นหรือหลักแสนคนอะคอมเมนต์มันเยอะคอมเมนต์มันเยอะปุ๊บหนึ่งไม่สามารถอ่านได้ทั่วถึงก็เลยอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์แต่จริงๆแล้วถ้าลูกเพจที่อยู่กันมานานสามปี สองสาม ปีแล้วสามปีขึ้นเนี่ยจะรู้ สามสี่ ปี สี่ห้า ปีเนี่ยจะรู้ว่าหนึ่งเป็นคนที่ชอบอ่านคอมเมนต์มากเลขสูตรลงแล้วในรายปีคืองามแท้มักไหลพี่เปรมหนูชอบเลขสูตรมากพี่เปรมหนูชอบเลขสูตรมากใครอยากเข้า วี พี รายปีพิมพ์รวยหนึ่งแคปหน้าจอทักไลน์ที่ปักหมุดสอบถามเฉยๆได้ยังไม่เข้าไม่เป็นไรไม่มีไม่ว่ากันนะคะหนึ่งไม่เคยว่าลูกค้าที่ F แล้วไม่โอนหนึ่งไม่เคยว่าลูกค้าที่พิมพ์รวยหนึ่งมาแล้วไม่โอนเงินเพราะ หนึ่งพูดเสมอหนึ่งขายของออนไลน์มาเข้าปีที่หกปีที่ห้าและปีที่หกหนึ่งกล้าพูดเลยว่าความพร้อมของแต่ละคนไม่ว่าจะเศรษฐกิจเป็นยังไงก็ตามความพร้อมของแต่ละคนไม่เหมือนกันหนึ่งไม่เคยเอาลูกค้าที่ F แล้วไม่โอนมาประจานเพราะหนึ่งมองว่าเวลาที่เราไปซื้อของบางมันจะมีลูกค้าบางคนคือหนึ่งจะบอกว่าเราจะใช้บรรทัดฐานของชีวิตเราไปเป็นบรรทัดฐานชีวิตคนอื่นบางคนแบบมึง F แต่มึงไม่มีปัญญาโอนบางคนน่ะมันมีความเดือดร้อนมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน ในขณะเวลาเดียวกัน บน ณโลกบนโลกใบนี้มีประชากรอยู่กี่ล้านคน สถานการณ์ในชีวิตมันเกิดขึ้นแตกต่างกัน ความมีความจนของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เงินแค่หนึ่งพันของเราอาจจะเป็นตั้งหนึ่งพันของคนอื่นอย่าเอาชีวิต ของคนอื่นอ่ะอย่าเอาชีวิตของของของเราหรือของของเราไปเป็นบรรทัดฐานคนอื่นอย่าเอาของคนอื่นมาเป็นบรรทัดฐานของเราทุกคนมีบรรทัดฐานชีวิตของตัวเองทั้งนั้น ได้เลยค่ะไม่เป็นไรวันนี้ไม่พร้อมไม่เป็นไรพร้อมเมื่อไหร่ค่อยมาเข้าหนึ่งนั่งไลฟ์แบบนี้เกือบทุกวันเนาะหนึ่งนั่งไลฟ์เกือบทุกวันพร้อมเมื่อไหร่ค่อยมาเข้านะคะหนึ่งไม่ว่าเลยนะคือบางคนก็แบบกลัวแบบเอ้ยพิมพ์รวยหนึ่งมาแล้วไม่ได้โอนอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรไม่ได้โอนก็ไม่เป็นไรพิมพ์รวยหนึ่งมาเข้าไปสอบถามเออยังไม่พอไม่โอนไม่เป็นไรพร้อมเมื่อไหร่ทักหาแอดมินพร้อมแล้วขอโอนตอนนี้ได้ไหม แล้วแต่สะดวกเลยเนาะคือถ้าจะมาให้นั่งแบบเฮ้ยมึงพิมพ์มาแล้วมึงไม่โอนกูประจานหนูหนึ่งไม่ทำนะเสียดายเวลานะคะเอาเวลาที่มานั่งประจานกันไปนั่งทำงานนั่งขายของให้คนอื่นดีกว่ามันมีเวลามันมีเวลามากกว่าเยอะแม่ยังไม่เคยอ่านของพี่เลยอ่านอะไรนี่ไงหนูอ่านแล้วแม่เนื้อทองคำจูหนูอ่านแล้ว วี ไอ พี รายปีให้รัฐบาลเหรอคะให้แล้วค่ะเข้าไปดูก่อนนะลงแล้วทุกกลุ่มเลย ลงแล้วทุกกลุ่มเลยค่ะ แม่ไปดูก่อนแม่ไปดูก่อนเลื่อนดูก่อน แม่ไปเลื่อนดูก่อน อย่าเพิ่งงอแงเลื่อนดูก่อน สิเฮ็ดจังใด แฟนเก่ากลับใจหวนคืน มาง้อ แม่ไก่แม่ไก่ไปดูในกลุ่มก่อนนะน้องลงทุกกลุ่มแล้วแม่ แม่จ๋าแม่จ๋าค่ะขอให้วันนี้ฮานอยรูดหนึ่ง ขอให้วันนี้ฮานอยรูดหนึ่งค่ะหมอพูดได้กินใจมากครับเอฟมานานแล้วยังไม่พร้อมสักทีไม่เป็นไรเลยพี่สุริยาพี่สุริยาความพร้อมของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ให้แล้วให้แล้วให้แล้วดูในกลุ่มได้เลยแม่เข้าวีเมื่อวานบ่ายได้ลาวบนล่างปังมาก แม่สุชาวดีพรุ่งนี้แม่จะต้องได้ลาวอีกแน่นอนหนูจะขออาจารย์มาให้ <laughs> ผู้ดีมากขอบคุณนะคะติดตามนานแล้วอยู่ที่สวีเดนสวัสดีสวีเดนด้วยนะคะหนาวไหมคะติดตามมาสองปีแล้วแม่ล่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะแม่อะไรยินดีค่ะล่าสุดเราได้รัฐบาลไทยจาก วี ไอ พี ปกติก่อน วี ไอ พี รายปีแม่เลขเดียวกันเลยหืม วี ไอ พี ปกติเหรอ ไม่น่าใช่นะ วี ไอ พี ปกติก่อน วี ไอ พี รายปีรายปีลงก่อนนะคะไม่มีทางที่ วี ไอ พี ปกติจะลงก่อน วี ไอ พี รายปีนะ กล้าพูดเลยนะหนึ่งกล้าพูดเลยนะเอาแคปเวลามาได้เลยแคปเวลาการลงได้เลยนะ แคปเวลาการลงได้เลย ลาวเมื่อวานปังมากพรุ่งนี้ต้องบนล่าง รายปีได้รับข้างในแล้วขอบคุณพี่นิราชาค่ะชอบมากค่ะคิดดีขอบคุณนะคะใครจะเข้าพิมพ์รวยหนึ่งนะคะใครจะเข้าพิมพ์หนึ่งอ่ะไม่ได้มีกลุ่มฟรีให้เข้าเพราะว่ากลุ่มฟรีเกิดจากอะไรกลุ่มฟรีคือหนึ่งจะต้องปักลิงก์เว็บบ้านเว็บพนันหรือบ้านหวยแต่หนึ่งเนี่ยไม่ได้ปักลิงก์เว็บพนันหรือบ้าน